โอเคครับพบกับผมอีกนะครับ ช่างนกขำหยดในช่อง SIKAWAT ครับ
พบทุกวันครับ
วันนี้ครับจะมาทำการเปลี่ยนลิ้นปลาวาฬนี่ของเดิมเป็นแบบนี้
เอาลิ้น แอล อี ดี มา
อันนี้คว้านมาแล้วใบที่ใช้ครับเป็น ยี่สิบแปด มิล รถคันนี้เป็นสเต็ปห้าหกล่างเดิมนะครับวาล์วเดิม วัยรุ่นอินโด เราต้องทำการ แยงคอหลีก่อนนะครับ ของเดิมมันเล็กไป โอเคครับ เดี๋ยวไปชมตอน แยงคอหลีนะครับ
เอาคันไหนกลับอ่ะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบตุ๊กติ๊กก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O E I E I O E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O E I E I O E I E I O E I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  O
โอเคครับแยงคอรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะรูประมาณนี้ ทำการทากาวประกอบเลยครับ ทำกลางคืนอีกเหมือนเคยครับ กลางวันร้อนมาก
โดน พี ซี เอ็กซ์ อีกเป็นเช่นเคยครับ
เป็นไปไม่ได้ครับท่านเอ้ย เดี๋ยวผมเสร็จแล้วครับผมจะลองเอา พี ซี เอ็กซ์ น้ำเงิน ลองไปดูครับคันนั้น พี ซี เอ็กซ์ น้ำเงิน ผมแบกให้ด้วยรุ่นหกสิบ ของคันนี้เป็นสเต็ป ห้าหกวาล์วเดิม ล่างเดิม รถล้อแม็กด้วยอ่ะผมต่อให้เลย คุณไหวกับผมหรือเปล่า ถามเจ้าของรถดิ
คิดว่าจะสู้ได้ไหม
โดน
ใครโดน
พี ซี เอ็กซ์
อย่าให้งัดคันดำออกมานะ
ใช่หรือเปล่าชอบ ชอบพูดแบบ ยังไงอะเขาพูดเขาแบบว่าไงอะปลอบใจตัวเองอะพวกปลอบใจตัวเองอะครับน้องๆ
มันดำต้มมาให้สองคันเลยอะ
พวกนี้ชอบปลอบใจตัวเองอยู่เรื่อยเลย ก็ไม่ได้แอคอยู่ละ มาทำอะไรใกล้ผม โอ้โหผมทำ ทำคลิปอยู่ ไม่ใช่คนละตัวกันคุณอะไรมาโยนให้ผมมั่วซั่ว ตากล้องครับช่วยหยิบตัวทีเบอร์สิบให้ผมหน่อย น้ำมันที่ใช้ในคันนี้ก็เป็น อี แปดห้า นะครับ เขาว่า ท้ายมันจะเดินแรงๆ
ใครเขาบอก
กูเนี่ยบอก หรือเปล่าวะ อ่าน้องๆคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้ครับ ราคาหลักร้อยครับ สั่งลงกลึงทำ นี่ เป็นจ่านะครับ จ่าโอ๊ตลมโชย ทหารเก่าครับเลยเรียกจ่าโอ๊ต วันวันหนึ่งก็หมกมุ่นอยู่อะไรกับรถครับ ทำคันนู้นมั่งคันนี้มั่ง ไม่เหมือนเจ๊กนะครับเจ๊กนอนหลับสบายทุกวันอ่ะ คุณลองลองดูเจ๊กดิ ทุกทีก็ได้ทำ ไม่เคยช่วยทำอะไรเลยเจ๊ก
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
เครื่องอะไรอ่ะ
เอ้า พ่อเจ๊กไง
พ่อเจ๊กเหรอแม่เรา
ไม่แห่
<laughs> ตลก เสร็จแล้วครับ ใส่ท่อกรองเลย อะไรบางอย่างคันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ
โอ้ยลืมเก็บ ยังไงก็ถอด
ครับเดี๋ยวไปลองติดเครื่องกันดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่ติดว่ะ
เอ้ย
แป๊บนึงครับคันเร่งค้าง โอเคครับเดินเบาปกติ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากติดตามช่องSIKAWATด้วยนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรต่อไป รอดูนะครับ บ๊ายบาย